สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการสร้าง Qr Code เพียงไม่กี่คลิกนะครับ อันดับแรกเราก็เข้าสู่ โปรแกรมของอินเทอร์เน็ตนะครับ ของ Google Chrome นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ของเว็บไซต์ที่จะทำ Qr Code นะครับ พอเราเข้าไปแล้วครับ สมมุติเราพิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ครับ ซึ่งผมได้เตรียมไว้ตัวนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็ใช้เมาส์นะครับ คลุม ตรงชื่อของ ยู อาร์ แอล หรือที่อยู่เว็บไซต์นะครับ เรากดคลุม ให้มีสีเข้มแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราสังเกต ตัวนี้เรายังคลุมอยู่นะครับ เลือกตัวเว็บไซต์อยู่ ให้เราสังเกตที่ฝั่งขวานะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏรูป ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเหมือน Qr Code นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นว่าสร้าง Qr Code สำหรับหน้านี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ เอาเมาส์คลิกตรงรูปนี้นะครับ ก็จะปรากฏ Qr Code ขึ้นมานะครับ นี่ครับเจ้า Qr Code ที่เราคลิกสร้างนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่กี่คลิกนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเว็บไซต์ที่เรากดสร้างเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏชื่อเว็บไซต์นี้ด้วย เราต้องการใช้ตัว Qr Code นี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ มุมนี้นะครับ นี่คือวิธีการสร้างแบบง่ายๆนะครับ กดดาวน์โหลดลงมาเลยครับ อันดับต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างเลยครับ การสร้าง Qr Code แบบง่ายๆครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตามตัวอย่างที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เราก็กดคลุมตรงนี้ปึ๊บเข้าไป สังเกตดูครับ ฝั่งขวามือครับ จะมีรูป ตัวนี้ครับ เอามาไปชี้ ก็จะปรากฏข้อความว่าสร้าง Qr Code สำหรับหน้านี้ เราก็กดคลิกซ้ายเข้าไปครับ จะปรากฏนี่ครับ รูป Qr Code ที่จะใช้ในการสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ เราสามารถปริ้นออกไปให้ผู้คนที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ของเราสามารถสแกนเข้าได้นะครับ นี่ครับ ชื่อเว็บไซต์จะปรากฏอยู่ตรงนี้ เราสามารถกดดาวน์โหลดครับ กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เพื่อที่จะดาวน์โหลด ลงมาครับ กดตรงนี้ ก็จะโหลดลงมาเรียบร้อยนะครับ เป็นไฟล์รูปภาพ นี่ครับ เราลองเปิดขึ้นมาดู นี่คือ เจ้าตัว Qr code ของ เว็บไซต์เมื่อสักครู่นะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ